รวมคลิปพิเศษที่จะพาทุกท่านไปสู่โลกแห่งความลี้ลับ กับเรื่องราวเกี่ยวกับกากบาทบนฝ่ามือ สัญลักษณ์มงคลที่เชื่อว่าจะช่วยนำพาชีวิตที่ดี มั่งคั่ง ร่ำรวย สัญลักษณ์แห่งความลับสวรรค์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ คนมีสัมผัสที่หกของคนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ นอกจากยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับบุญกุศลที่ส่งผลมาให้เกิด พร้อมกับกากบาทกลางฝ่ามือ และปิดท้ายด้วยเรื่องราวอาถรรพ์ของคนเกิดแต่ละวัน เชื่อกันว่าวันเกิดนั้นมีอิทธิพลต่อชีวิตนิสัยและโชคชะตา ใครเกิดวันไหน ดวงจะเป็นยังไง เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะอยู่ที่มือข้างซ้าย หรือมือข้างขวา หรือมีทั้งสองข้างมือเลยก็ดี มักจะขึ้นอยู่ในลายมือของคน หนึ่ง เป็นคนที่มีเหตุผล มีคนชอบสั่งสอน ชอบแนะนำ เพราะเป็นคนชอบค้นหา แสวงหาความรู้ และให้ความคิดเห็น เป็นที่ปรึกษากับทุกๆคน ส่วนใหญ่จะขึ้นในมือของเจ้าอาวาส เกจิอาจารย์ ครูบาอาจารย์ หรือผู้ชำนาญการด้านใดด้านหนึ่ง สอง เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งหนักแน่น และมีจุดยืนของตัวเองที่ชัดเจน ส่วนใหญ่เป็นคนค่อนข้างพูดตรง ไม่อ้อมค้อม แต่เป็นคนจริงใจ เป็นคนที่มีระเบียบวินัย จะทำอะไรก็มีหลักยึดหลักการ แต่เมื่ออายุเดินทางไปถึงจุดกากบาท อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาในชีวิต แต่ก็จะผ่านพ้นไปได้ สาม ระวังหากคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือไปแกล้งใคร หรือทำผิดประการใด ก็จะโดนลงโทษเหมือนที่ทำไว้เช่นเดียวกัน เพราะบางตำราท่านบอกว่ากากบาทกลางฝ่ามือจะมีพลังสะท้อนกลับเร็ว และแรงจนรู้สึกได้เลย โดยคนที่มีเส้นนี้ส่วนใหญ่มักจะเจอประสบการณ์ เรื่องประมาณว่า ปกติแล้วเราไม่ค่อยทำร้าย ให้ร้ายหรือทำให้ผู้อื่นต้องเดือดร้อนก่อน แต่ถ้าอยู่ดีๆ วันดีคืนดี มีใครคิดทำเรื่องไม่ดีต่อเราแล้ว เราไม่ผิด เขาคนนั้นจะวิบัติไปเองอย่างรวดเร็ว แบบไม่ต้องรอชาติหน้า เห็นพังต่อหน้าต่อตาเลยก็มี หรือถ้าเคยมีคนให้ร้ายเรา โดยที่เราไม่ผิด เขาต้องร้องไห้มาไหว้ขอโทษเรา ทั้งที่เราไม่เคยขอให้เขามาขอโทษเลย แต่ถ้าเราทำผิดขึ้นมาเมื่อไหร่ เราจะสะดุดทุกเรื่อง ไร้ความก้าวหน้า ย่ำอยู่ที่เดิม ทั้งการงาน การเงิน ความรัก ดังนั้นใครที่มีเส้นกากบาทบนฝ่ามือ ต้องระวังตัว ระวังใจอย่างมากนะคะ สี่ เป็นคนที่มีสติปัญญา กล้าคิด กล้าตัดสินใจ รู้ว่าเวลาไหนต้องทำอย่างไร รู้จักพลิกแพลงได้ทุกวิกฤต ห้า คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือเรียกว่า เส้นเหลือเชื่อเส้นหนึ่ง ทั้งพระเรียกว่า เส้นผลบุญและเวรกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่ชาติปางที่แล้ว เพราะบางคนที่มีเส้นนี้ยังสามารถระลึกชาติได้ด้วย อาจจะมีความรู้สึกว่าตนเองต้องมาทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้คน บางคนบวชเป็นพระไม่สึก บางคนทำหน้าที่เป็นครู บางคนก็ไปเป็นหมอ รวมถึงหมอดู หก เป็นเส้นของคนที่มีซิกเซนส์ ลางสังหรณ์ เป็นเซนส์สัมผัสที่หก มีลางสังหรณ์แม่นยำ มักเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า หรือฝันเห็นภาพ เห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าอยู่บ่อยๆ บางคนก็จะเจอกับวิญญาณ หรือบางสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ บางคนรู้สึกรับรู้ถึงเรื่องราวลี้ลับ อีกทั้งสนใจในด้านโหราศาสตร์ สนใจในทางธรรมะ และถ้ามีเนินอารมณ์ที่สวยๆ ก็จะเข้าธรรมะได้ง่าย เจ็ด คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ถือเป็นเส้นปกป้องคุ้มครองช่วยเหลือ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง บางคนรอดตายมาหลายรอบ โดนรถเกือบชน เอาตัวรอดมาได้อย่างหวุดหวิด รถพังยับเยิน แต่บางทีไม่เป็นอะไร หรือบางคนต้องเจอกับอุปสรรคมรสุมชีวิต หนทางมืดมนหนักหนาสาหัส จนคิดว่าจะนำพาชีวิต ผ่าปัญหานี้ไปได้อย่างไร แต่ก็รอดและผ่านปัญหาเหล่านั้นมาจนได้ จนเวลาผ่านไป และได้มองย้อนหลังกลับไปคิดทบทวนว่า เอ๊ะ เรารอดปัญหาเหล่านั้นมาได้อย่างไงนะ ก็เพราะกากบาทนี่แหละ แปด คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะมีปัญหาเรื่องความรัก เพราะส่วนใหญ่เป็นคนช่างสังเกต ฉลาด อีกทั้งสำหรับบางคนที่มีความอ่อนไหวในเรื่องของความรักมากๆ ทำให้กลายเป็นคนหวาดระแวง ขี้หึง อีกทั้งเพราะความฉลาดและเป็นคนช่างสังเกต จึงนำไปสังเกตความประพฤติ จับผิดแฟนหรือคนรัก ทำให้ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน และสุดท้ายต้องเลิกลากันไป แต่ก็ไม่ใช่จะเกิดกับทุกคนนะคะ เพราะบางท่านมองแล้วนำมาปลง มองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆของคนรัก ไว้ใจซึ่งกันและกัน ก็จะไม่หวาดระแวง กลับกลายเป็นคนเอาใจเก่ง และมีความสุขในเรื่องของความรักได้เช่นกัน และข้อสุดท้ายคือ เก้า คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักจะแคล้วคลาดอยู่ตลอด ไม่ค่อยมีศัตรู เพราะศัตรูมักจะแพ้ภัยตนเอง หรือศัตรูกลับมาเป็นมิตรอยู่ตลอด เขาเรียกว่าเป็นคนมีพระเกศคุ้มครอง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นนะคะ น้อยคนนักที่จะมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ไม่ว่าจะมีข้างเดียวหรือสองข้าง แต่ว่าการมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ถือเป็นการบ่งบอกถึงชะตาชีวิต อุปนิสัย และพื้นฐานดวงชะตาของคนคนนั้น ไม่มากก็น้อยเลยล่ะค่ะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ให้เชื่อเถอะค่ะว่าดวงชะตาของคุณถูกกำหนดให้พบแต่สิ่งที่ดี และช่วยเหลือผู้คน ถ้าคุณทำอย่างถูกต้อง ว่าแล้วยกมือขึ้นมา หงามือขึ้น แล้วสำรวจดูสิว่า คุณมีกากบาทกลางฝ่ามือหรือไม่ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หนึ่ง เป็นคนที่มีลางสังหรณ์แม่นยำ เช่นฝันหมอกเหตุ ลางบอกเหตุ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เวลาฝันจะฝันตรงๆ และฝันแม่นค่ะ เช่นฝันว่าคนนี้จะเกิดอุบัติเหตุ หรือเจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะฝันแบบนี้เลย จะไม่ฝันกลับกันนะคะ เรียกว่าหากฝันดีก็จะเป็นลางดี หากฝันร้ายก็จะถือเป็นลางร้ายค่ะ และเวลาฝันนะคะ มักจะเป็นจริงไม่เกินสามวันเจ็ดวันค่ะ บางท่านที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ได้ฝันเห็นน้องชายของตนเอง เหมือนโดนอะไรแทง เลือดไหลออกมาจากร่างกาย จนเสื้อผ้าเปื้อนไปหมด ตื่นขึ้นมาก็ตกใจ รีบโทรไปหา แก้ความฝันให้น้องฟัง น้องก็บอกว่าไม่เป็นอะไรหรอก ปรากฏว่าวันถัดมา น้องไปทำไร่ โดนมีดฟันขา เย็บไปหลายเข็ม สอง สามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้า ทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่รู้ได้เฉพาะตน และบางครั้ง อยู่ๆคนที่มีกากบาทก็จะรู้สึกและพูดออกมา แล้วบางครั้งมันก็เป็นจริงอย่างที่พูดจนน่าตกใจ ดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เวลาจะพูดอะไร ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ เพราะคำพูดของท่านมักจะเป็นจริงและมีวาจาสิทธิ์มาก หากคุณหมั่นสวดมนต์ นั่งสมาธิรักษาศีล ก็จะยิ่งแม่นยำมากขึ้นค่ะ สาม หากคุณมีกากบาทกลางฝ่ามือ ยิ่งเข้มเห็นชัดเจนมาก ส่วนใหญ่แล้วมักเป็นคนที่มีสัมผัสพิเศษ มีสัมผัสที่หก มองเห็นบางอย่างที่คนทั่วไปมองไม่เห็น บางท่านอาจได้ยินเสียง รู้สึกได้ น้องคนหนึ่งมีกากบาทกลางฝ่ามือทั้งสองข้าง เวลาไปไหนมาไหน มักพบเจออะไรแปลกๆอยู่เสมอ บางครั้งขับรถไปเห็นมีผู้ชายยืนอยู่หลักกิโลเมตร หันไปไม่มีใคร แล้วก็ไม่คิดว่าน่าจะมีคนอยู่แถวนั้น หรือว่าหลายท่านก็ได้พบเจอกับวิญญาณ หรือสิ่งที่มองไม่เห็นบ่อยๆ หรือบางท่านไปที่บ้านเพื่อน หรือสถานที่ต่างๆ แปลกหูแปลกตา ได้ไปพบเจอกับใครบางคนเข้า และมารู้ทีหลังว่าคนคนนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่แอดมินอยากบอกทุกคนนะคะว่าท่านเป็นคนที่มีบุญและมีบารมี ดังนั้นวิญญาณถึงอยากจะทำให้ท่านเห็น เพื่อที่จะขอให้ท่านไปทำบุญให้เขา อุทิศส่วนกุศลให้เขานั่นเองค่ะ สี่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเทพ มีของรักษาคุ้มครองค่ะ ซึ่งท่านทั้งหลายเหล่านี้นะคะ จะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองท่าน ช่วยให้ท่านพ้นจากร้ายให้กลายเป็นดี จากอุบัติเหตุที่หนักให้กลายเป็นเบา ดลจิตดลใจให้ท่านพบเจอกับสิ่งที่ท่านมุ่งหวัง หรือแนวทางแก้ไข ชี้นำแนวทาง และให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัย จากสิ่งที่ไม่ดีทั้งปวง ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะ ท่านคุ้มครองและช่วยเหลือท่านตามกำลังแรงกรรม วิบากกรรม และบุญที่ท่านทำด้วยนะคะ ดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จึงต้องหมั่นปฏิบัติธรรม รักษาศีล และทำบุญค่ะ ส่วนเรื่องของเทพ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองท่านอยู่นะคะ เจ้าของมือแต่ละท่านจะรู้ได้ด้วยตัวเองค่ะ เพราะบางครั้งท่านจะสื่อกับเรา เช่นมาเข้าฝันเรา เพื่อให้สื่อสารให้รู้ว่าท่านปกปักรักษาคุ้มครองเราอยู่ หรือดลจิตดลใจให้เราไปพบเจอกับเทพองค์นั้นค่ะ ห้า เป็นคนที่มีเหตุผล เป็นคนชอบสั่งสอน ชอบให้ความรู้ ชอบให้ความเห็นกับทุกคน และส่วนใหญ่มักจะเป็นเกจิอาจารย์ครู หรือผู้ชำนาญในด้านต่างๆ และก็เป็นคนที่ยึดมั่นตามระเบียบประเพณี มีระเบียบแบบแผน เป็นคนพูดตรง บางครั้งก็ถึงกับขวัญพาซาก แต่เป็นคนจริงใจ และมักสนใจในเรื่องลึกลับ และเรื่องเหนือธรรมชาติ หรือทางพระพุทธศาสนาค่ะ ข้อควรระวังของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ถ้าหากคุณไปคิดร้ายหรือทำร้ายใคร โทษนั้นจะสะท้อนกลับมาที่ตัวคุณอย่างรุนแรงค่ะ อาถรรพ์แรงมาก กากบาทกลางฝ่ามือของคนเกิดแต่ละวัน ใครอย่าคิดลองดี เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์นั้นเป็นคนที่มีดวงชะตาชีวิตที่ดีค่ะ จะร่ำรวยและอุดมสมบูรณ์ มักจะได้ดีจากที่อื่น ที่ที่ไม่ใช่บ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง คนเกิดวันอาทิตย์นั้นเป็นคนใจดี ใจกว้าง มีเพื่อนเยอะ ชอบช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากอยู่เสมอ เป็นคนรักเกียรติ รักศักดิ์ศรี ถือความซื่อสัตย์เป็นที่ตั้ง ไม่ชอบเบียดเบียนใคร และไม่ชอบไปขอความช่วยเหลือจากใคร ชอบพึ่งตนเอง คนเกิดวันนี้ส่วนใหญ่เป็นคนที่มีบุคลิกสง่างาม ดูดีไปหมด เพราะมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง อีกทั้งเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำ เป็นคนฉลาดแต่ขาดเฉลียว บางครั้งมักจะใจร้อน ขี้โมโห โกรธง่าย รักศักดิ์ศรี มีคุณธรรม แต่พูดโผงผางและขวัญผาซาก คนวันอาทิตย์นั้นมักจะเชื่อคนง่าย และไว้ใจคน เพราะเป็นคนที่มีจิตใจเมตตา อีกทั้งเป็นคนที่กตัญญูกับผู้ที่เคยให้ความช่วยเหลือ เวลาที่เคยตกทุกข์ได้ยากมาก่อน แต่ก็เหมือนกับที่หลายๆท่านรู้กันว่า คนเกิดวันอาทิตย์นั้นทำบุญกับคนไม่ค่อยขึ้น แต่แอดมินอยากจะบอกว่า ให้ท่านคิดว่าเป็นการสร้างทานบารมี ทำดีแล้วจบ ไม่ต้องคิดให้ใครมาตอบแทน เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการเสริมบุญให้กับตัวท่านด้วยค่ะ หากคนเกิดวันอาทิตย์นั้นมีกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะเป็นข้างเดียวหรือสองข้าง ท่านจะเป็นผู้ที่มีสัมผัสที่หก หรือมีเซนส์แรงมาก เป็นคนที่มีบุญ มีเทวดาคุ้มครองปกป้อง ท่านต้องหมั่นทำความดี รักษาศีล ทำบุญอยู่เสมอ เวลาโกรธใคร หรือมีคนมาทำร้าย หรือทำไม่ดีกับท่าน ห้ามไปด่า หรือสาปแช่ง หรืออย่าไปเผาผลาญคนอื่น เพราะคนเกิดวันนี้ หากท่านทำความดี ความดีนั้นจะย้อนกลับมาหาตัวท่าน หากท่านทำร้ายผู้อื่น ท่านก็จะได้รับผลกรรมเช่นเดียวกัน ดังนั้นคนเกิดวันอาทิตย์ ท่านต้องทำความดี ถึงจะได้ดีค่ะ ถัดมาคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์นั้น พื้นดวงเป็นคนช่างคิด ช่างพิจารณาไตร่ตรอง ทุกอย่างอย่างรอบคอบ เพราะเป็นคนสมบูรณ์แบบ และเป็นคนฉลาด ไหวพริบดี เป็นคนอ่อนโยน มีจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถปรับตัวได้ทุกสถานะ รับรู้ความรู้สึกต่างๆจากผู้คนได้ดี แต่บางครั้งก็จะมีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงง่าย โลเล เจ้าน้ำตา ขี้งอน เสน่ห์ของคนเกิดวันจันทร์นะคะ ส่วนใหญ่มักจะอยู่ที่บุคลิก หน้าตาผิวพรรณ เพราะส่วนใหญ่คนเกิดวันจันทร์มักมีหน้าตาดี แถมยังเป็นคนมีศิลปะในการพูดจา เป็นคนเจ้าอารมณ์ ช่างพูด ช่างเจรจา ออดอ้อนเก่ง จึงเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่ และหากใครได้รู้จักกับคนที่เกิดวันนี้ ก็จะหลงเสน่ห์เข้าง่ายๆ เรียกได้ว่าเป็นมหาเสน่ห์ ไปไหนก็จะมีแต่คนรัก และเป็นวันที่มีเสน่ห์มากที่สุดค่ะ คนเกิดวันจันทร์นั้นโดยส่วนใหญ่เป็นคนเจ้าชู้เงียบ จะชอบมองแล้วก็เล็งคนที่สนใจ อีกทั้งชอบเผื่อเลือกหลายๆคน และไม่หวั่นไหวกับใครง่ายๆ หากคนเกิดวันจันทร์นั้นมีกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะเป็นข้างใดข้างหนึ่ง หรือทั้งสองข้าง ท่านเป็นคนใจบุญ ชอบสร้างบารมี ชอบสร้างบุญ กุศล ชอบทำบุญเข้าวัดอยู่ในศีลธรรม เป็นคนที่มีสัมผัสที่หก และมักจะได้กลิ่นแปลกๆอยู่รอบตัว ทั้งๆที่ไม่มีลมพัดผ่าน เวลาพูดหรือทักอะไรใคร มักจะไม่เคยผิดพลาด มักจะเป็นจริง เดาใจอ่านใจคนได้ บางครั้งเวลาจะมีเรื่องที่ไม่ดี ก็เหมือนจะมีว่าอะไรมาคอยเตือนล่วงหน้าเสมอ หรือมีลางสังหรณ์ค่อนข้างแรง พอลักษณะเด่นที่พิเศษของคนเกิดวันนี้ อาจมีคนคิดอิจฉา หรือปองร้ายท่าน แต่ขอให้ท่านคิดดีทำดีพูดดี อยู่ในศีลธรรม และศัตรูจะพ่ายแพ้ภัยไปเอง คนที่เกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย เป็นคนห้าวหาญ เป็นนักต่อสู้ มีความอดทนเป็นเลิศ ชอบเสี่ยง และรักการใช้ชีวิตที่มีอิสระ มากกว่าอยู่ในกรอบ เป็นคนพูดจาขวัญผาซาก ไม่ชอบคนปลิ้นปล้อน หน้าไหว้หลังหลอก ส่วนใหญ่จะมีลักษณะนิสัยเคร่งขรึม ดูเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุ มักเป็นคนรอบรู้ พูดจาดีมีเหตุผล ชอบการยกย่องสรรเสริญ ไม่ชอบนินทาว่าร้ายผู้ใดเด็ดเดี่ยว สู้ไม่ถอย อีกทั้งเป็นคนที่มีความฝันใหญ่ ฝันสูง และกล้าที่จะลงมือทำ จึงทำให้คนเกิดวันอังคารนั้น มักจะประสบความสำเร็จได้มากกว่าคนเกิดวันอื่นๆค่ะ คนเกิดวันอังคารมักจะมีความรักที่ร้อนแรง ชอบท้าทายกับความรัก โดยเฉพาะความรักที่ต้องตื้อ หรือช่วงชิงมาจากคนอื่น เป็นคนที่ชอบตามใจตัวเอง บางครั้งก็ไม่ค่อยจริงจังกับความรักสักเท่าไหร่ แต่ดวงความรักของคนเกิดวันนี้ค่อนข้างดีค่ะ และไม่ค่อยมีปัญหา และพบเจอกับอุปสรรคมากนัก หากคนเกิดวันอังคารมีกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะเป็นข้างใดหรือข้างหนึ่ง หรือทั้งสองข้าง ท่านเป็นคนดวงแข็ง มีพลังอำนาจมีวาสนา มีแต่คนกลัวเกรง เพราะท่านเป็นคนพูดจริงทำจริง และจริงจัง อีกทั้งมักเป็นผู้ที่ใฝ่ธรรมะ ชอบทำบุญทำทาน รักษาศีล เวลาทำไม่ดีก็มักมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือเทวดามาเตือน ท่านเกิดมาเพื่อเป็นผู้ให้ และยิ่งให้ยิ่งช่วยพ่อแม่พี่น้อง และทำบุญช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก ชีวิตของท่านจะมีแต่สิ่งที่ดีตอบแทนกลับมาเสมอ คนเกิดวันพุธ ทั้งวันพุธกลางวัน และพุธกลางคืนนะคะ คนเกิดวันพุธนั้นเป็นคนที่ช่างคิด มีความรอบคอบสูง มีไหวพริบสติปัญญาดี เรียนรู้เร็ว มีความคิดสร้างสรรค์ ส่วนใหญ่มักจะเป็นนักวิชาการ กูรูหรือนักคิด ชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มีความคิดที่เป็นแบบเหตุและผล มีความสามารถหลายๆท่าน และรักความก้าวหน้า มีจิตใจโอบอ้อมอารี ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ชอบสังเกตและเป็นคนที่มีน้ำใจกว้างเหมือนมหาสมุทร เป็นคนชอบเกรงอกเกรงใจผู้อื่น และถนอมน้ำใจผู้อื่นเป็นอย่างมาก เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะ คนเกิดวันพุธจึงมีเสน่ห์ และทำให้คนเกิดวันนี้มีหน้าที่การงานที่ประสบความสำเร็จ และมีโอกาสได้อยู่ในตำแหน่งการงานที่สูงๆ อีกทั้งเป็นคนที่ฉลาดในการพูดการคิด ปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นสถานะแบบไหน ฉลาดในทางแก้ปัญหา มีความสามารถในการติดต่อสื่อสาร คนเกิดวันพุธนั้นเป็นคนที่พูดเก่งที่สุดในบรรดาทั้งเจ็ดวันค่ะ และคารมดี เก่งในการวิเคราะห์ ชอบปรับปรุง เรียนรู้พัฒนาตนเอง มีไอเดียดีๆในการทำมาหากิน รู้เท่าทันคน พลิกแพลงสถานการณ์ได้เก่ง จนบางครั้งดูเหมือนเป็นคนมีเล่ห์เหลี่ยม และเจ้าแผนการ คนเกิดวันพุธนั้นมักจะมีดวงพัวพันกับเรื่องรักๆใคร่ๆเสมอ และเป็นความรักในแบบที่ลึกซึ้ง ไม่หวือหวา หรือตื่นเต้นเร้าใจเท่านั้น หากพอใจหรือถูกใจใคร ก็จะรักอย่างถวายหัวเลยทีเดียว หากคนเกิดวันพุธมีกากบาทบนฝ่ามือ ไม่ว่าจะเป็นด้านเดียวหรือสองข้าง ภายนอกนั้นท่านดูเป็นคนอ่อนโยน รักพวกพ้อง ดูแล้วไม่ค่อยมีพิษภัย และไม่มีอะไร แต่จริงๆแล้วท่านเป็นคนอ่อนโยน อ่อนนอกแข็งใน คมในฝัก หากมีใครทำอะไรไม่ถูกต้อง หรือทำให้เจ็บช้ำน้ำใจ ก็จะเอาคืนอย่างสาสมเลยทีเดียว นอกจากนั้นจะมีเสน่ห์ทางคำพูด สามารถใช้ปากหาเงินหาทอง ร่ำรวยและเจริญรุ่งเรือง คนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันนี้เป็นคนที่มีเหตุผล เป็นคนที่มีการศึกษา ฉลาดเกินอายุ ช่างพูดและจริงใจ แต่ดื้อเงียบ เป็นคนที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ด้วยลำแข้งของตนเอง มากกว่าที่จะพึ่งพาผู้อื่น เพราะท่านเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ คนเกิดวันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้ที่มีรูปลักษณ์ มีคุณสมบัติเป็นคนรูปงาม มีเสน่ห์ อีกทั้งเป็นคนที่มีน้ำใจดี เป็นคนประหยัด และคิดมาก เป็นคนรักศักดิ์ศรี รักสัจจะ ชอบศึกษาหาความรู้ใส่ตัว มีความกระหายใคร่รู้ ชอบความท้าทาย และมีสติปัญญาดีมาก อีกทั้งเป็นคนที่มีความกตัญญูรู้คุณ มีคุณธรรมและใจบุญสุนทาน มักชอบฟังธรรมะ รักษาศีล หรือปฏิบัติธรรม แต่ก็มักจะเป็นคนที่มีอคติ และมีอัตราตัวตน มีทิฐิสูงได้เช่นเดียวกัน คนวันพฤหัสบดีนั้น บุคลิกมักจะเป็นคนนิ่งๆขรึมๆ มักจะใช้หลักการเหตุผลในการตัดสินใจ เป็นคนมีหลักการ เป็นคนช่างสังเกต และเป็นคนเก็บความคิด แล้วไปปะติดปะต่อเป็นเรื่องเป็นราวได้ดี โชคชะตาของคนเกิดวันพฤหัสบดี โดยรวมแล้วถือว่าเป็นคนค่อนข้างดีกว่าคนเกิดวันอื่นๆเลยทีเดียวค่ะ ชีวิตค่อนข้างจะมีความสุขสมหวังเป็นส่วนใหญ่ ชีวิตคู่อาจจะมีการทะเลาะกันค่อนข้างบ่อย หรืออาจจะมีการเลิกลา แต่ก็จะได้มีความสุขและพบรักใหม่ ตามตำราพรหมชาติกล่าวว่า ดวงชะตาอาจจะมีคู่ครองหลายคน หากคนเกิดวันพฤหัสบดีนั้น มีกากบาทบนฝ่ามือ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดด้านหนึ่ง หรือทั้งสองข้าง หากท่านมีคนคอยอิจฉา หรือทำร้ายท่าน ให้ท่านอยู่เฉยๆ อย่าไปโต้ตอบ อย่าไปสาปแช่งใคร ให้ท่านมาสร้างบุญกุศล ทำทานบารมี แล้วไม่นานผู้ที่คิดร้ายต่อท่าน จะแพ้ภัยตนเอง หรือสิ่งเหล่านั้นจะสะท้อนกลับไปหาตัวเขาเองค่ะ คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์นั้นเป็นคนเจ้าเสน่ห์ทางสังคม เรียกว่าเวลาไปไหนมาไหน เจอผู้คนมักจะโดดเด่นเป็นสง่ากว่าผู้อื่นอยู่เสมอ อีกทั้งยังเป็นคนที่มีวาจา การพูดจาเป็นมหาลาภ พูดจาหวานน้ำตาลเรียกพี่ ใครได้หลงคุยด้วย ก็จะหลงไหลพิศวาส และจิตในใจ การพูดจาของคนที่เกิดวันนี้ คนเกิดวันศุกร์นั้นส่วนมากมักมีดวงชะตาที่ดี ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ หรือลำบากได้ไม่นาน คนเกิดวันนี้ดูภายนอกอาจดูแล้วเป็นคนหัวอ่อน เป็นคนคล้อยตามคนได้ง่าย แต่จริงๆแล้วเป็นคนหัวดื้อและเจ้าอารมณ์พอสมควร คนเกิดวันศุกร์นั้นเป็นคนที่รู้จักเก็บเงิน แต่ชอบแต่งตัว รสนิยมดี ชอบศิลปะ มีน้ำจิต มีน้ำใจไมตรีกับทุกคน ชอบเรียนรู้ ชอบการบันเทิงเริงใจ แต่ก็มีความขยันในการทำงาน เป็นคนซื่อตรง ชอบความสงบ เยือกเย็น สุขุม รู้จักกตัญญู รู้บาปบุญคุณโทษ รู้จักประมาณตน เป็นคนที่ไม่โลภ แต่มักจะขี้บ่นในบางครั้ง บางครั้งก็มีอารมณ์ ทะลุโกรธง่าย หายเร็ว เป็นคนขี้ใจน้อย แสนงอน และชอบเป็นคนห่วงกังวลกับคนรอบข้าง เรียกได้ว่าชอบหาเรื่องให้ทุกข์ใจอยู่เป็นประจำ หากคนเกิดวันศุกร์นั้นมีกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะด้านใดด้านหนึ่ง หรือทั้งสองข้าง ท่านเป็นผู้ที่มีอำนาจ มีบุญบารมี ดวงชะตาที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนมีเซนส์แรงมาก มีหน้าที่ที่ต้องดูแลผู้คนที่ตกต่ำกว่าตนเอง และถือว่าเป็นวันแข็งวันหนึ่ง หากแม้ว่าในชีวิตท่านมีปัญหาถึงขั้นอับจนหนทาง ให้ท่านเชื่อเถอะว่าท่านจะมีคนมาช่วยเหลือ และอุปถัมภ์ให้ท่านพ้นจากทุกข์เหล่านั้น และถ้าหากมีใครที่ทำร้ายท่าน ให้ท่านอยู่เฉยๆ อย่าไปแช่งใคร เพราะคนคนนั้นมักจะมีอันเป็นไปไม่ช้าก็เร็ว หรือแพ้ภัยตนเองในที่สุด และสุดท้ายคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์ดวงจะได้ดี เพราะความอดทนและความเพียรพยายามตั้งใจของตนเอง โดยส่วนมากคนเกิดวันนี้มักจะเป็นคนที่มีบุคลิกสุขุม เงียบขรึม มีความมีโลกส่วนตัวสูง ทะนงตนเข้าใจยากแต่รักศักดิ์ศรี และมีความชัดเจนตรงไปตรงมา ชอบความยุติธรรม แต่เป็นคนคิดมาก ชอบเครียด ย้ำคิดย้ำทำ จุดเด่นของคนเกิดวันเสาร์ คือเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบ มีความคิดค่อนข้างอนุรักษ์นิยม รักสันโดษ เป็นคนที่มีสติสัมปชัญญะค่อนข้างดี มักอดทนในการฟันฝ่า ต่อสู้อุปสรรคต่างๆ มีความวิริยะอุตสาหะ ค่อนข้างสูง เป็นคนค่อนข้างประหยัดมัธยัสถ์ อดออม รู้จักเก็บเงินออม และบริหารเงินได้ดีมาก เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง คนวันเสาร์นั้นอาจจะดูว่าภายนอกแข็งแกร่ง เข้มแข็ง แต่ลึกๆเป็นคนอ่อนไหวทุกข์ใจง่าย เศร้าง่าย และคมในฝักค่ะ คนวันเสาร์นั้นเป็นคนที่ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมกับใคร ไม่ชอบเอาเปรียบใคร และก็ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบ ไว้ใจคนค่อนข้างยาก รักคนยาก แต่ถ้าได้รักใครแล้ว รักหมดใจ ดวงคนเกิดวันเสาร์นั้น ส่วนใหญ่มักมีดวงชะตาชีวิตที่ดี แต่เหนื่อยค่ะ หากคนเกิดวันเสาร์มีกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะเป็นด้านใดด้านหนึ่ง หรือทั้งสองข้าง ท่านเป็นคนดวงแข็ง แต่ท่านต้องหมั่นสร้างบุญสร้างบารมี สวดมนต์ รักษาศีล ทำบุญเท่าที่ทำได้อยู่เสมอ อีกทั้งท่านเป็นคนที่มีวาจาเป็นประกาศสิทธิ์ เวลาโกรธหรือโมโหใคร หรือมีคนมาทำร้ายท่าน แนะนำให้ท่านอยู่เฉยๆ อย่าสาปแช่งใคร ให้อยู่เฉยๆ เพราะคนผู้นั้นมันจะมีอันเป็นไปตามกรรมของเขาเอง อย่าสร้างกรรมให้ตนเองนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชม และคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ทาง Happiness Channel ได้นำมาฝากทุกท่าน ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบัน โดยเร็วพลันเทอญ สาธุ